สวัสดีค่ะ วันนี้พบครูนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ครูจะมาสรุปเรื่องงานเกษตรนะคะ ซึ่งในหน่วยนี้นะคะก็จะมี 4 หัวข้อหลักๆด้วยกันนะคะ ได้แก่การเลี้ยงปลาสวยงาม วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้การเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ ตัวอย่างการเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของการเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ ในหัวข้อที่1นะคะ การเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ ก็คือเป็นงานอดิเรกนะคะ ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะคะ เกิดขึ้นหลังจากการเลี้ยงปลาไว้เป็นอาหารนะคะ เพราะปลาบางชนิดนะคะ มีความสวยงามนะคะ ไม่เหมาะแก่การนำมารับประทานนะคะ จึงได้มีผู้คิดค้นนะคะนำปลาสวยงามเหล่านี้นะคะ มาเลี้ยงไว้ในตู้กระจกใสนะคะ เพื่อใช้เป็นสิ่งตกแต่งอาคารบ้านเรือนนั่นเองนะคะ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงปลานะคะ ก็จะมีตู้ปลา เครื่องปั๊มอากาศ น้ำยาปรับสภาพน้ำ กระชอนตักปลา หินสี หินกรวด ต้นไม้น้ำนะคะ ประโยชน์ของการเลี้ยงปลาสวยงามก็คือ ตกแต่งอาคารบ้านเรือนนะคะ ให้ดูมีชีวิตชีวานะคะ ผู้เลี้ยงหรือผู้พบเห็นนะคะ ก็เกิดความเพลิดเพลินนะคะ แล้วยังสามารถประกอบเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ และปลูกฝังความมีเมตตานะคะ ต่อสัตว์และมีความรับผิดชอบต่อสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ ตัวอย่างการเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ ปลาสวยงามมีมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาทอง ปลาหางนกยูง ปลากัด ปลามังกร ปลาหมอสี ปลาคาร์ป ปลาเงิน ปลาสอดแดงนะคะ และอีกมากมายนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูก็ยกตัวอย่างปลาหางนกยูงไปนะคะสำหรับการเลี้ยงปลาสวยงามแบบง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบนะคะ ในหน้าที่ 78 ถึง 79 นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนระบายสีลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ถ่ายรูปให้ชัดเจนนะคะ เห็นทุกข้อนะคะ จากนั้นเขียนชื่อนะคะ ถ่ายลงในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้นะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ